สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักสุขภาพและรักการฝึกโยคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆฝึกโยคะ แบบเร่งด่วนนะครับ คือบางวันที่เราไม่มีเวลามากนักนะครับ เราอาจจะฝึกโยคะในระยะสั้นๆ เช่น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที หรือ ยี่สิบห้า นาทีแค่นั้นนะครับ สิ่งที่ผมทำเป็นประจำเวลาไม่มีเวลามากนะครับ ก็คือจะทำท่าไหว้พระอาทิตย์แบบ A และแบบ B นะครับ อย่างละห้ารอบนะครับ แค่นั้นก็สามารถทำให้ร่างกายของเรากลับมากระปี้กระเป๋านะครับ และก็พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดทั้งวันนะครับ แรกๆนะครับ หากเพื่อนๆจะฝึกไหว้ผ้าท่าพระอาทิตย์แบบ A และแบบ B นั้นนะครับ ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญ หรือมีความแข็งแรงเพียงพอนะครับ เราก็อาจจะทำอย่างละสามรอบหรืออย่างละสองรอบก่อนก็พอนะครับ แล้วค่อยๆปรับระดับไปเป็นสามรอบสี่รอบนะครับ ต่อไปก็จะทำได้อย่างละห้ารอบเองนะครับ ใหม่ๆผมเองไหว้พระอาทิตย์ก็ไม่ชำนาญนะครับ ไหว้ถูกไหว้ผิด อันที่สองก็คือแรงยังไม่ถึงนะครับ ที่จะไหว้อย่างละห้ารอบนะครับ ผมก็ทำอย่างละสามรอบสองรอบไปก่อนนะครับ พอสักพักหนึ่งเราก็ชำนาญขึ้น และร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เราก็ทำได้อย่างละห้ารอบได้สบายๆนะครับ เอาละครับ วันนี้เรามาเริ่มการฝึกเลยนะครับ ด้วยการยืนชิดขอบเสื่อด้านหน้านะครับ ไหว้พระอาทิตย์แบบ A สามรอบนะครับ หายใจเข้ายกมือพนมสูงมองไปตามมือนะครับ จากนั้นพับตัวนะครับ ยืดหลังเอามือแตะพื้นย่อเข่านะครับ ขวาไปหลังซ้ายไปหลังนะครับ ท่าแพลง ต่อด้วยท่างูนะครับ เสร็จแล้ว สุนัขก้มหน้านะครับ ค้างเอาไว้สามลมหายใจครับ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวานะครับก้าวขวามาข้างหน้า ซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้น ยกมือพนมสูงมองไปตามมือลดมือกลางอกปล่อยมือลง ต่อไปแบบ A รอบที่สองนะครับ หายใจเข้ายกมือพนมสูงมองไปตามมือ หายใจออกเขม่วท้องพับตัวมือแตะพื้นย่อเข่าขวาไปหลังซ้ายไปหลัง ท่าแพลง ต่อด้วย ท่างูนะครับ ตามด้วย สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้สามลมหายใจครับ เสร็จแล้วหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้น ยกมือพนมสูงมองไปตามมือลดมือกลางอกปล่อยมือลง แบบ A รอบที่สามครับ หายใจเข้ายกมือพนมสูงมองไปตามมือ เขม่วท้องพับตัวมือแตะพื้นย่อเข่าขวาไปหลังซ้ายไปหลังนะครับ ท่าแพลง ต่อด้วยท่างูครับ ตามด้วย สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้ สามลมหายใจครับ เสร็จแล้วหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้น ยกมือพนมสูงมองไปตามมือลดมือกลางอกปล่อยมือลง ต่อไป เป็นการไหว้พระอาทิตย์แบบบีนะครับสามรอบ เริ่มครับ ย่อเข่านะครับแชร์โพสจากนั้นยืดลำตัวขึ้น พับตัวนะครับ เอามือแตะพื้นย่อเข่าขวาไปหลังซ้ายไปหลังนะครับ ท่าแพลง ตามด้วยสุนัขยืดขึ้นนะครับ ต่อด้วย สุนัขก้มหน้า จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวา ก้าวขวามาข้างหน้าเปิดเท้าซ้ายออกด้านข้างนะครับ ย่อเข่าทรงตัว นักรบหนึ่งนะครับมองไปตามมือ ค้างเอาไว้สามลมหายใจครับ เสร็จแล้วหายใจเข้าวางมือค่อมขาขวา ชักขวากลับไปด้านหลัง เป็นท่าแพลง สุนัขยืดขึ้นนะครับ แล้วก็สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้สามลมหายใจครับ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าซ้ายก้าวซ้ายมาข้างหน้าเปิดเท้าขวาออกด้านข้างย่อเข่าทรงตัว นักรบหนึ่งมองไปตามมือ ค้างเอาไว้สามลมครับ จากนั้น หายใจเข้าวางมือนะครับ ชักซ้ายกลับไปด้านหลัง ท่าแพลง ต่อด้วย สุนัขยืดขึ้นนะครับ แล้วก็สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้ห้าลมหายใจครับ ดันสะโพกไปด้านหลังดันหัวไหล่ ไปด้านหลังนะครับ มองไปที่เท้าทั้งสอง หายใจเข้าหายใจออกให้ถึงสะดือครับ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้นย่อเข่า แชร์โพสนะครับ ยืดลำตัวขึ้นลดมือกลางอกปล่อยมือลง ต่อไปรอบที่สองนะครับ ย่อเข่า แชร์โพส ยืดขึ้นครับ พับตัว เอามือแตะพื้นย่อเข่าอีกครั้งครับขวาไปหลังซ้ายไปหลัง ท่าแพลง ต่อด้วยสุนัขยืดขึ้นครับ ตามด้วย สุนัขก้มหน้า จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าเปิดซ้ายออกด้านข้างครับ ย่อเข่าทรงตัว นักรบหนึ่งมองไปตามมือ สามลมหายใจครับ จากนั้นหายใจเข้าวางมือที่พื้น ชักขวากลับไปด้านหลังนะครับ ท่าแพลง สุนัขยืดขึ้นนะครับ ตามด้วย สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้สามลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าซ้ายก้าวซ้ายมาข้างหน้านะครับเปิดขวาออกด้านข้าง ย่อเข่าทรงตัว นักรบหนึ่งสามลมครับ มองไปตามมือ จากนั้นหายใจเข้าวางมือที่พื้น ชักซ้ายกลับไปนะครับ เป็นท่าแพลง สุนัขยืดขึ้นครับ ตามด้วยสุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้ห้าลมหายใจครับ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้นย่อเข่า chair pose ครับ ยืดลำตัวขึ้นลดมือกลางอกปล่อยมือลง ไหว้พระอาทิตย์แบบบีรอบที่สามนะครับ ย่อเข่า chair pose ยืดขึ้น พับตัวเอามือแตะพื้นย่อเข่าอีกครั้งครับขวาไปหลังซ้ายไปหลัง ท่าแพลง สุนัขยืดขึ้นครับ ตามด้วยสุนัขก้มหน้า จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าเปิดซ้ายออกด้านข้าง ย่อเข่า นักรบหนึ่งสามลมครับ มองไปตามมือ จากนั้นหายใจเข้าวางมือที่พื้น ชักขวากลับไปด้านหลังนะครับ เป็นท่าแพลง สุนัขยืดขึ้น สุนัขก้มหน้า จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าซ้ายนะครับ ก้าวซ้ายมาข้างหน้าเปิดเท้าขวานะครับ ย่อเข่าทรงตัว นักรบหนึ่งครับสามลมหายใจ เสร็จแล้วหายใจเข้าวางมือที่พื้นนะครับ ชักซ้ายกลับไปด้านหลัง เป็นท่าแพลงนะครับ สุนัขยืดขึ้นนะครับ แล้วก็สุนัขก้มหน้า ค้างเอาไว้ห้าลมหายใจครับ พยายามหายใจเข้าถึงท้องนะครับ เพื่อที่ออกซิเจน จะได้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ลึกครับ เสร็จแล้วหายใจเข้านะครับยกเท้าขวาก้าวขวามาข้างหน้าซ้ายตามยืดหลังพับตัวมือแตะพื้นย่อเข่า chair pose นะครับ ยืดลำตัวขึ้น ลดมือกลางอกปล่อยมือลงนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุด การฝึก โยคะไหว้พระอาทิตย์แบบ A และแบบ B นะครับอย่างละสามรอบนะครับ หากเพื่อนๆมีเวลาน้อยนะครับ วันนั้นอยากจะฝึกโยคะขึ้นมา ก็ให้นึกถึง ท่าไหว้พระอาทิตย์นะครับ ทำอย่างละสามรอบนะครับแรกๆพอเรามีกำลังดีขึ้นนะครับ การทรงตัวอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ เราก็ทำเป็นสี่รอบต่อครั้งต่อไปก็ห้ารอบนะครับ แค่นี้ เราก็จะกระปี้กระเป๋านะครับ ร่างกายของเราก็จะได้รับการยืดเหยียดพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฝึกโยคะนะครับ นมัสเต แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ